สวัสดีจ้า MadamWeung นะคะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็มาเบิ่งวิธีการจับกุ้งนะคะ ของเมืองหนาวเพิ่นค่ะ ตอนนี้ก็หิมะละลายแล้วนะคะ เป็นการจับกุ้งแม่น้ำนะคะ ซึ่งทางมิสเตอร์จอห์นเพิ่นได้มาจับกุ้งอยู่ทางของบ้านของคุณปู่นะคะ เป็นกุ้งตัวใหญ่ๆ ค่ะ ไซส์ใหญ่ๆ แบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็น้องโทนี่เพิ่นจับมาได้นะคะ นี่ค่ะ ก็สิแบบนี้แหละค่ะ เต้นเต้นจั่งซี้ล่ะค่ะ ตัวใหญ่บ่คะ เป็นตาหวานนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะพากันจับจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นกุ้งธรรมชาตินะคะ กุ้งธรรมชาติ บ่อธรรมชาติเลยนะคะ เลิกค่ะน้ำ แต่ตรงนี้เพิ่นก็ขึ้นมาวางไข่อะนะคะ ค่ะ อากาศตอนนี้หนาวนะคะ แม้ว่าหิมะมันจะละลายก็ยังหนาวอยู่นะจ๊ะ กุ้งหนีบตีนแล้วจ้ะ กุ้งหนีบตีนแล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ